ก็ได้หรือ HPLC ก็ได้ถ้าสารเรา ไม่ได้กลายเป็นไอได้ง่ายๆอะไรเงี้ยคือไม่ใช่พวกสารที่ระเหยง่าย
เมย์ เตรียมตัวเลยนะ กูว่าน่าจะต้องเต็ม
ก็จะอาจจะแยกผ่าน
แต่เดี๋ยวให้มันเต็มก่อน
HPLC ก็คือเป็นหลักการของ liquid chromatography ก่อนใช่ไหมแล้วก็
ฮะ
เข้าสู่ mass ซึ่งใช้เป็น detector มันก็จะสมมติเราแยก peak ออกมาสารสองตัวสอง peak peak ที่หนึ่งเข้าสู่
เดี๋ยวเขาหาเราเป็นผัวเมียกันนะ
mass spectrometer มันก็จะรายงาน
เฮ้ยอันนี้ไม่ชอบที่มันเป็นกระพริบแบบ
มวลโมเลกุลของ peak แรกออกมา peak ที่สองเข้าสู่ mass ก็รายงานโมเลกุลของ
เขาบอกให้มึงเตรียมตัว
peak ที่สองออกมาอะไรเงี้ยหรือจะต่อกับ GC ก็ได้เขาก็จะเรียกเป็น HPLC MS หรือ GCMS ก็ได้นะคะ ทีนี้แต่ว่าถ้าเรามีสาร pure เราก็สามารถ ฉีดเข้าไป inject เข้าไปที่เครื่อง mass โดยตรงก็ได้โดยที่ไม่ต้องผ่านการแยกมาก่อน ทีนี้พอสารเข้าสู่
มึงกูใช้มา3 อาทิตย์แล้วอะ
injector ตรงนี้เขาเรียก injector ใช่ไหม
อุ่นมากหรือว่า
กูไม่เคยใช้เลยตั้งแต่ได้มา
ใน injector จะมีเหมือนกับเป็นขดลวด
เออใช้แทบทุกวัน
ตรงนี้เป็นขดลวดสีแดงๆตรงนี้ซึ่งก็ตรงนี้ก็จะให้เขาก็จะให้กระแสไฟฟ้าเข้าไปก็จะเป็นแหล่งกำเนิดของอิเล็กตรอนความเร็วสูงขึ้น
แบตเหลือ 50
อิเล็กตรอนก็จะวิ่งไปชนสารที่เราฉีดเข้าไปตรงนี้ สารเราพอถูกชนด้วยอิเล็กตรอนปุ๊บก็จะแตกเป็น
เอาส่งมาให้ด้วยแต่เดี๋ยวก่อนอย่ายังไม่
ส่วนย่อยๆก็คือโมเลกุลจะแตกออก เพราะฉะนั้น เมื่อเราเอาสารเราวิเคราะห์ด้วย mass เสร็จแล้วอ่ะจะไม่สามารถเอาสารกลับมาใช้ได้อีกเพราะว่าสารก็จะสลายตัวไป แต่ถ้าเป็น
แอบเลยมา
NMR เราเอากลับมาใช้ได้ถูกไหม
อะไรได้ไหม
ก็ระเหย solvent ออกไปก็เอากลับมาใช้ได้ UV ก็เอากลับมาใช้ได้ IR ก็เอากลับมาใช้ได้นะคะ พอตรงตำแหน่งเบอร์2เนี่ย sample ก็จะถูกทำให้เป็น I แล้วก็ชนกับอิเล็กตรอน เบอร์3ก็จะเป็นอิเล็กตรอนความเร็วสูงที่ ถูก generate ขึ้นมาจากการให้กระแสไฟฟ้าเข้าไปในเครื่อง
ตั้งแต่เรียนเหรอ
ก็จะเกิดเป็น เขาเรียกเป็นอนุภาคเล็กๆนะคะก็คือเดี๋ยวจะพูดถึงรายละเอียดอีกทีเนาะเพราะฉะนั้นสารเราก็จะถูกแตกออกเป็นส่วนย่อยๆก่อน ส่วนย่อยๆของสารเราเนี่ย ก็จะวิ่งเดินทางต่อนะคะโดยที่ จะถูกเหนี่ยวนำด้วยสนามแม่เหล็กตรงนี้ก็จะเป็น magnetic field งั้นสารเราจะแตกเป็นประจุก่อน ในขั้นตอนที่3เนี่ย พอถูกชนด้วยอิเล็กตรอนแล้วเนี่ยสารตัวอย่าง จะเกิดการแตกเป็นประจุ
วันของกูไม่อ่ะ
ของตุ้ยแต่มึง AirDrop ให้ตุ้ยยัง
บวก กับตัวที่ไม่มีประจุแล้วกัน
ซ้ำไปของกู
ก็เพราะฉะนั้นตัวที่เป็นประจุบวกก็จะถูกเหนี่ยวนำด้วยส่วนที่4ก็คือสนามแม่เหล็ก นั้นตัวนี้ก็จะ หน้าที่หลักๆของมันก็คือเหนี่ยวนำ ตัวที่เป็นประจุบวก ให้เคลื่อนที่ต่อ ได้
ตัวอย่างแตกเป็น
ใช่เดี๋ยวจะพูดถึงการแตกตัวอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพูดรายละเอียดการแตกตัวอีกทีหนึ่ง เอาเป็นว่ามันจะแตกเป็นประจุบวกกับอีกส่วนหนึ่งที่ ไม่มีประจุกลายเป็น radical อะไรอย่างเงี้ยอิเล็กตรอนหลุดออกไปแล้วที่ เหลืออิเล็กตรอนไม่ครบคู่อะไรเงี้ยก็คืออยู่ในรูป radical แต่ว่า ส่วนนั้นจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ส่วนที่เป็นประจุบวกเท่านั้นที่จะเคลื่อนที่ต่อได้ด้วยการเหนี่ยวนำของสนามแม่เหล็กนะคะ โอเคแล้วก็มันก็เคลื่อนที่เข้ามาเรื่อยๆตาม ช่องทางของมันตรงเนี้ย แล้วก็เข้าสู่ ส่วนที่5ก็จะเป็น ก็คือมันก็คือถูกเหนี่ยวนำประจุไปเรื่อยๆทำให้เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น ส่วนที่แตกออกย่อยๆเนี่ย มันก็จะมีมวลไม่เท่ากันงั้นมวลตรงที่มวลไม่เท่ากันเนี้ยก็ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วที่ไม่เท่ากัน นะคะเพราะฉะนั้นพอเข้าสู่ ส่วนที่เป็น detector ส่วนสุดท้ายตรงนี้ เขาก็จะเขียน x y z เป็นประจุบวกนะคะก็คือสมมติแตกเป็นส่วนที่เป็น x ส่วนที่เป็น y ส่วนที่เป็น z อะไรเงี้ยเข้าสู่ detector แล้วเนี่ย เครื่องมันก็จะตรวจวัดมวลของไอ้ส่วนย่อยๆตรงนั้นน่ะออกมาเป็น peak นะคะแล้วก็รายงานออกมาอยู่ในรูปโครมาโตแกรม ทีนี้ เดี๋ยวนะยกตัวอย่างโครมาโตแกรมให้ดูก่อนเดี๋ยวกลับมาหน้านี้อีกทีนะแต่ว่าให้ดูคร่าวๆก่อนว่า ผลที่เราจะได้ออกมาจากการวิเคราะห์อันเนี้ยมันจะมีหน้าตาเป็นลักษณะนี้ก็คือ แกน สมมติเราวิเคราะห์สารตัวนี้ แล้วก็แกน y แกน x เนี่ยจะเป็นมวล แล้วก็แกน y ก็จะเป็น intensity ก็คือ มีส่วนที่มวลเท่านี้มากน้อยแค่ไหนถ้ามันแตกออกปุ๊บแล้วได้มวลเท่านี้พีคสูงก็แปลว่าเกิดตรงนี้เยอะ แตกออกปุ๊บแล้วเหลือ77เนี่ยไม่รู้ส่วนไหนนะแต่เหลือ77อย่างเงี้ยแล้วพีคมันต่ำก็แปลว่ามันเกิดตรงเนี้ยน้อยอะไรอย่างเงี้ยงั้นเราก็จะได้พีคเป็นส่วนย่อยๆย่อยๆย่อยๆออกมาหลังจากที่มันแตกแล้วนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวกลับมาดูตอนแรกอีกทีตรงเพราะฉะนั้นหน้าแรกก็จะ อธิบายไว้ ว่า ส่วนประกอบของแมสเหมือนที่พูดไปเมื่อกี้แหละก็คือ ส่วนที่1สารอินทรีย์ก็จะได้รับพลังงานจากอิเล็กตรอนที่มีความเร็วสูงใช่ไหมวิ่งชน
อาทิตย์ไหนอาทิตย์ที่แล้วปะ
เพราะฉะนั้นโมเลกุลของสารอินทรีย์ก็จะถูก
หรือนานแล้ว
ทำให้แตกออกพันธะโควาเลนต์ก็จะแตกออกนะคะแล้วก็ เกิดเป็นองค์ประกอบย่อยๆออกมา ส่วนที่1ตรงเนี้ย เราจะเรียกว่าเป็นionization chamber ก็คือส่วนที่ทำให้เกิดไอออนนะคะ ก็รายละเอียดมันก็คือให้กระแสไฟฟ้าไป70อิเล็กตรอนโวลต์อะไรประมาณนี้นะก็คือ พอ โมเลกุลของสารอินทรีย์เข้าไปชนปุ๊บ ทำให้อิเล็กตรอนวงนอกเสียไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวนะเรามาดูโครงสร้าง ตัวอย่างตัวเมื่อกี้ก็ได้ เมื่อกี้ยกตัวอย่าง สเปกตรัมของสารตัวนี้ถูกไหม สมมติเรามีสารตัวนี้เราฉีดสารตัวนี้เข้าไปเราจะวิเคราะห์มวลของสารตัวนี้ พอฉีดเข้าไปในเครื่องปุ๊บ ก็ไปเจอส่วนที่เป็นอิเล็กตรอน จากตรงขดลวดอันนั้นวิ่งเข้ามาชนถูกไหม แต่ทีนี้พอมันวิ่งเข้ามาชนปุ๊บอะมัน ชนแบบ random คือมันชนตรงไหนก็ได้ในโมเลกุลนี้ มันอาจจะไปชนที่พันธะไหนก็ได้หรือมันอาจจะไม่ได้ชนที่ตรงพันธะ มันอาจจะไปชนที่อะตอมใดอะตอมหนึ่ง แล้วทำให้อิเล็กตรอนวงนอกของอะตอมนั้นน่ะเสียหลุดออกไปก็ได้ ถ้าเกิดกรณีแบบนั้นก็คือ สมมติมันไปวิ่งไปชนอิเล็กตรอนวงนอกของ อะตอมสมมติอะตอม N ก็ได้สมมตินะ ทำให้อิเล็กตรอนที่ N หลุดออกไปตัวหนึ่งพร้อมกับคู่กับอิเล็กตรอนที่มันมาชนถูกไหมเพราะฉะนั้น N ก็จะเสียอิเล็กตรอนไปหนึ่งตัว ว่าเพราะฉะนั้นเขาก็จะเขียนวงเล็บ ข้างขวามือตรงเนี้ยไว้ว่า ทั้งหมดทั้งโมเลกุลเนี้ยคือเราไม่รู้ไงว่ามันไปชนตรงไหน แต่ว่าเรารู้ว่ามันต้องไปชนอิเล็กตรอนสักตัวหนึ่งที่อยู่วงนอกของอะตอมใดอะตอมหนึ่งแล้วทำให้เสียอิเล็กตรอนไปหนึ่งตัว งั้นเขาก็เลยครอบทั้งโมเลกุลเลยแล้วก็บอกว่าทั้งโมเลกุลเนี้ย เสียอิเล็กตรอนไปตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นเขาก็ใช้จุด แล้วก็บวก ก็แปลว่าทั้งโมเลกุลเนี้ยมันเสียบวกในที่นี้ก็คือหมายถึงมัน ขาดอิเล็กตรอนถูกไหมเวลามีประจุบวกก็คือโมเลกุลนั้นขาดอิเล็กตรอนแต่ว่าขาดไปตัวเดียวเพราะกับมีอิเล็กตรอนอีกหนึ่งตัวที่มันไม่ครบคู่เหลืออยู่ เห็นป่ะแล้วก็อิเล็กตรอนหนึ่งตัวหลุดออกไปอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทั้งโมเลกุลเนี้ยเท่ากับมัน เกิดประจุบวกขึ้นเพราะว่าเสียอิเล็กตรอนไปหนึ่งตัว เห็นไหมเขาก็จะเรียกโมเลกุลเนี้ยว่าเป็น molecular ion ก็เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งที่มีประจุบวกพอมันวิ่งเข้าไปสู่ detector ปุ๊บ mass ก็จะตรวจวัดตรงเนี้ย มวลก็คือ153แต่เครื่องมันก็จะถูกเซตมาว่า ถ้าวิ่งด้วยระยะเวลาเท่านี้ อัตราเร็วเท่านี้จะมีมวลเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็คือเป็นการ คนบริษัทที่ขายเครื่องเขาก็จะ เซตตรงนี้มาแล้วเพราะฉะนั้นมันเครื่องก็จะรายงานผล ออกมาให้เราเห็นเลยว่า มีมวลเท่านี้เกิดอยู่ มีมวลเท่านี้อยู่ในโครงสร้างเรา เห็นปะอันนี้คือหนึ่งกรณีที่อิเล็กตรอนวิ่งเข้ามาชน อิเล็กตรอนวงนอกของ โมเลกุลของสารที่เราวิเคราะห์ แต่ว่าชนตรงไหนบอกไม่ได้คือมันชนแบบ random เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิด peak ที่เป็นที่153ก็คือถ้าเรากลับมาดูรูปนี้ใช่ไหมมันก็คือ peak ตรงเนี้ยคือ peak ที่ขึ้นที่แกน x เนี่ยที่มีค่าสูงที่สุด ก็คือมวลโมเลกุลของสารนั้นถูกไหมก็คือขึ้น peak ที่ขึ้นขวามือสุดอ่ะก็คือมวลโมเลกุลของสารนั้น คือยังไม่เสียอะตอมใดๆออกไป แต่ว่าเสียแค่อิเล็กตรอนวงนอกหนึ่งตัว แต่ทีนี้อิเล็กตรอนเนี่ยมันอาจจะวิ่งมาชนตรงอื่นก็ได้อีก อิเล็กตรอนที่ถูกที่เราใส่ inject สารเข้ามาในเครื่องแล้วที่ขดลวดมัน generate อิเล็กตรอนขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะไปชนที่พันธะนี้ก็ได้ หรืออาจจะไปชนที่พันธะนี้ หรืออาจจะชนที่พันธะนี้ คือชนได้ทุกที่ หรือชนตรงนี้ก็ได้ หรือชนตรงนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้ามันชนส่วนย่อยๆ แล้วมันเกิดการแตกพันธะออกอ่ะ มันก็จะขึ้น peak ย่อยๆย่อยๆแบบเนี้ยออกมา ขึ้นอยู่กับว่ามันไปชนตรงไหนแล้วส่วนที่หลุดออกอ่ะเสถียรไหมจะอยู่ในรูปนั้นได้ไหม ถ้าอยู่ไม่ได้มันก็ไม่หลุด ถ้ามันพอที่จะเสถียรพอที่จะอยู่ได้ มันก็หลุดออกได้ แล้วมันก็เดินทางเข้าสู่ detector เครื่องก็จะตรวจวัดแต่ละ fragment ย่อยๆ ออกมาได้ถูกป่ะอ่ะทีนี้ เพราะฉะนั้นก็คืออันนี้คือส่วนที่หนึ่งเนาะก็คือการที่ทำให้โมเลกุลของสารอินทรีย์แตกเป็นไอออนก่อน เราเรียกส่วนกระบวนการนั้นว่าเป็น ionization นะคะพอ ionization เกิดเสร็จแล้วปุ๊บสารที่อยู่ในรูป positive ion ก็คือประจุบวก ก็จะถูกทำให้เคลื่อนที่ออกต่อไปเรื่อยๆ โดยการเหนี่ยวนำจากสนามแม่เหล็ก ส่วนที่มันไม่ใช่ประจุบวก อาจจะเกิดเป็นประจุลบ หรืออาจจะเกิดเป็น radical อะไรเงี้ย เครื่องมันก็จะกำจัดออก ก็คือไม่ถูกเหนี่ยวนำให้เคลื่อนที่ เครื่องมันก็จะกำจัดออกเพราะฉะนั้นพอเข้าสู่ส่วนที่2ไอออนที่เป็นประจุบวกเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เดินทางไปเรื่อยๆ ด้วยอัตราเร็วขึ้นอยู่กับมวลของมัน ก็เข้าสู่ส่วนที่เครื่องมันจะทำการวิเคราะห์มวล ก็คือเรียกว่า mass analyzer โอเคพอผ่าน mass analyzer ปุ๊บเครื่องก็จะส่งไอออนนั้นเข้าไปที่ detector ต่อ แล้วก็รายงานผลเป็น peak ออกมาโอเคเพราะฉะนั้นก็คือหลักๆก็คือ3ส่วนก็คือส่วนที่ทำให้เกิดไอออนก่อน แล้วก็คือส่วนที่เป็นสนามแม่เหล็กที่เหนี่ยวนำให้ประจุบวกที่เกิดขึ้นเคลื่อนที่ต่อได้ ความเร็วที่เคลื่อนที่เคลื่อนที่ตามขนาดของมวลนะคะ ขนาดของ fragment นั้น แล้วก็เข้าสู่ detector เป็นส่วนที่3โอเค ทีนี้ ตรงปัจจุบันเนี้ยเทคนิค mass ที่เขาใช้กันเนี่ย ก็อย่างที่บอกก็คือส่วนใหญ่จะใช้เป็น detector ที่ต่อกับ GC หรือ LC ก็ได้นะคะ ทีนี้ในส่วนที่เป็น mass analyzer เนี่ย คือส่วนที่มันจะถูกเหนี่ยวนำด้วยสนามแม่เหล็ก นะคะ ที่ทำให้ไอออนที่เกิดเป็นประจุบวกแล้วเนี่ย เคลื่อนที่ต่อได้เนี่ย ถ้าเราเข้าไปซูมดูเฉพาะ part ที่2ตรงเนี้ย เขาจะเรียกว่าเป็น มันจะเคลื่อนที่ได้โดยมีแท่งเหล็ก4แท่ง วางขนานกัน เรียกว่าเป็น quadrupole ก็คือรูปร่างจะเป็นประมาณนี้ แล้วเขาก็ใส่สนามแม่เหล็กเข้าไปที่แท่งเหล็กอันนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะถูกเหนี่ยวนำส่วนที่เป็นประจุบวกเนี่ย ให้เคลื่อนที่ผ่านตรงเนี้ยเข้าไปได้ แล้วเข้าสู่ detector นะคะ ทีนี้ เราเนี่ยหมายถึงว่าในทาง เคมีอินทรีย์เราก็จะเอาผลมันมาใช้เป็นส่วนใหญ่ ก็คือหลังจากที่มันเครื่องมันรายงานเป็นสเปกตรัมออกมาให้แล้วนะคะ เราก็จะเอา ผล mass spectrum ตรงนั้นเนี่ย มาวิเคราะห์ต่อว่าสารของเราเนี่ยมี มวลตามที่เราต้องการไหม หรือว่ามีมวลเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ โดยส่วนใหญ่อ่ะเราจะวิเคราะห์สารที่เราอ่ะอาจจะรู้ มวลอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างเช่นเราสังเคราะห์สารขึ้นมาตัวหนึ่ง เราก็รู้อยู่แล้วว่า หน้าตาของสารที่เราสังเคราะห์อ่ะมันเป็นยังไงถูกไหม แต่ว่าเราแค่ไปยืนยันด้วยเทคนิค mass ว่ามันมีมวล ตรงกับโครงสร้างที่เรา คาดหวังไว้ ว่าใช่ไหมอะไรเงี้ย บางทีอาจจะคิดว่าใช่แต่มวลไม่ตรง ก็แบบ ก็ต้องกลับมานั่งคิดใหม่ว่า ทำไมมวลมันถึงไม่ตรงตามที่เราโครงสร้างที่เราคิดไว้อะไรเงี้ยนะคะ
อาจารย์ครับ มันมีโอกาสที่มันจะเป็นสองบวก
เป็นอะไรนะ
เป็นสองบวกไหมครับตรง
มีโอกาสก็คืออาจจะมันจะเกิดขึ้นกับสารที่โดยส่วนใหญ่ที่เป็น complex แบบพวก metal อ่ะ
แต่ว่าเครื่องมันก็จะสามารถวิเคราะห์ออกมา
ได้เหมือนกันแต่มวลที่เกิดขึ้นก็จะต้อง
ตาม
คือแกน x ตรงเนี้ยมันจะเป็นมวลต่อประจุM ต่อ e ก็คือมวลต่อ1ประจุ1 1บวกอ่ะ งั้นถ้ามันเกิดขึ้นเป็น2บวก แปลว่ามวลที่ได้อาจจะต้องคูณ2เข้าไป อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าถ้าสารอินทรีย์ปกติจะไม่ค่อยมี แต่ว่าจะมีถ้าเรา ใช้สารกลุ่มที่มัน chelate กับพวก metal อ่ะ ก็จะมีเหมือนกัน โอเค ทีนี้ถึงไหนละ ทีนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะ เพราะฉะนั้นในเราก็จะโฟกัสไปที่การวิเคราะห์ mass spectrum นะคะของสารอินทรีย์แต่ละกลุ่มหรือแต่ละหมู่ฟังก์ชันเนาะว่ามันมีการแตก fragment ย่อยๆยังไง แล้วเราจะรู้เราจะดูยังไงว่ามันมีแนวโน้มที่จะเป็นสารกลุ่มไหนอะไรเงี้ยนะ คือเราไม่อาจจะไม่สามารถหาโครงสร้าง คือสมมติถ้าเราไม่รู้อะไรเลย แล้วเราจะไปหาโครงสร้างจาก mass เนี่ย มันก็ค่อนข้างยากก็เหมือน IR เราก็หาโครงสร้างทั้งหมดจาก IR ไม่ได้ถูกป่ะก็ต้องเอาข้อมูลจากเทคนิคนี้กับเทคนิคหลายๆเทคนิคมาประกอบกัน เพื่อที่จะแบบหาโครงสร้างขึ้นมา ทีนี้เทคนิค mass เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับมวลเป็นหลักถูกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องรู้มวลของแต่ละอะตอมที่เป็นองค์ประกอบในโครงสร้างของสารเราก่อนนะคะ ตารางนี้ก็จะเป็นมวลของอะตอมที่พบในสารอินทรีย์ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคาร์บอนกับไฮโดรเจนถูกไหมทีนี้ครับธาตุทุกตัวเนี่ยแหละจะมีไอโซโทปของมันถูกไหมเช่นไฮโดรเจนก็จะเป็น1H กับ 2H อย่างเงี้ย คือในธรรมชาติเนี่ยมันก็จะมีไอโซโทปของธาตุตัวนั้นอะอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเวลามันเกิดเป็นสารประกอบขึ้นมา มันก็จะมีโอกาสที่เอาไอโซโทปมาประกอบอยู่ในโครงสร้างของสารเราอยู่แล้ว แต่ว่าบางธาตุจะปริมาณไอโซโทปก็ไม่ได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้มีผลต่อมวลมากก็ได้อย่างไฮโดรเจนเนี่ย โดยส่วนใหญ่เราก็จะใช้น้ำหนักเป็น1ใช่ไหมคาร์บอนก็จะใช้เป็น12แต่มันก็จะมีไอโซโทปที่เป็นคาร์บอน13ปนอยู่ด้วยใช่ไหมไนโตรเจนหลักๆจะใช้14นะคะ แต่ว่ามันก็มีไอโซโทป N15 อยู่ เดี๋ยวไปดูเปอร์เซ็นต์อีกทีหนึ่งว่าพวกไอโซโทปเหล่านี้มันมีเปอร์เซ็นต์มากน้อยแค่ไหน แล้วมันจะรบกวนมวลของแต่ละ fragment เนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ ออกซิเจน 15.999 ก็คือส่วนใหญ่ใช้16ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเครื่อง mass เดี๋ยวนี้มันจะเขาจะเรียกว่าเป็น high resolution mass spectrometer ก็คือจุดทศนิยมอ่ะก็มีผลนะ คือไม่ใช่ปัดขึ้น 16 อย่างเดียว ถ้าเราปัดขึ้น 16 อย่างเดียว เครื่องมันวัดได้ถึงละเอียดถึง 4 ตำแหน่งอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่จำเป็นต้องตัด เพราะว่าพอหลายๆอะตอมมารวมกันปุ๊บอะการปัดก็จะมีผลต่อมวลโมเลกุลเหมือนกัน คือมันอาจจะไม่ตรงเป๊ะ อาจจะเกินมา1หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ถ้าไปตัดกันทั้งหมดอะ ฟลูออรีนก็ประมาณ 18.99 นะคะ ซิลิคอนอาจจะไม่ค่อยพบเท่าไหร่ แล้วก็เป็นพวก ฟอสฟอรัสซัลเฟอร์ พวกนี้แล้วก็ฮาโลเจนทั้งหลายพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตารางนี้อาจจะเอาไว้เทียบมวลก็ได้ คือให้เอาเอกสารเข้าได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ต้องจำทุกอะตอมก็ได้ แต่หลักๆมันก็ควรจะจำได้ไหม ไฮโดรเจน 1 คาร์บอน 12 อะไรเงี้ย ไนโตรเจน 14 อย่างเงี้ย โอเค ทีนี้อ่ะตารางอันเนี้ยจะ บอกปริมาณไอโซโทปของธาตุแต่ละตัวที่เราจะเจอเป็นส่วนใหญ่เนี่ย เช่นไฮโดรเจนเนี่ยที่เป็น 1 เนี่ย ถ้าสมมติเทียบไอโซโทปหลักเป็น 100% นะ ตัวไฮโดรเจน 2 หรือว่าดิวทีเรียมตรงเนี้ยมันจะน้อยมากก็คือ 0.016% มันก็คือแทบจะไม่มีผลต่อ mass รวมนะคะ แต่สมมติถ้าเราดูอย่างเช่นโบรมีน ดูโบรมีนก็ได้ โบรมีนที่เป็น 79 เนี่ย ไอโซโทปหลักคือ 79 100% สมมติตีให้เป็น 100% ไอโซโทปของโบรมีนคือโบรมีน 81 เกือบ 100% ถูกไหม แปลว่า ถ้าเราวิเคราะห์สารเราที่มีโบรมีนเป็นองค์ประกอบ สมมติสารเรามวล 50เอาไม่เอาโบรมีนตัวเดียวก็ 79ละสมมติสารเรามวล200อ่ะ เราก็จะเจอ peak ที่เป็นมาจากโบรมีน 79 200 แล้วก็จะเจอ peak ที่ 202 ก็คือ โบรมีน 2 ตัวนี้มวลห่างกัน 2 ถูกไหม79 กับ 81 ใช่ป่ะงั้นสมมติตัวเนี้ยเป็นตัวหลักให้มวลรวม 200 เราจะเจออีก peak หนึ่งที่ 202 ด้วย เพราะว่ามาจากไอโซโทปตัวนี้ปนอยู่เกือบปริมาณเกือบเท่ากันเลยคือ 1 ต่อ 1 ไง เห็นไหม
อันไหน200
สมมติว่ามวลสมมติ สมมติครูมีสารตัวนี้
อ๋อสารนั้นสอง
บวกดิมวลตัวเนี้ยเท่าไหร่ C6H11 Br ถ้าสมมติปกติเราใช้โบรมีน 79 ใช่ไหม ถ้ามวลบวกมวลตัวเนี้ย บวกปกติเราจะใช้เราจะได้มวลของตัวเนี้ยเท่าไหร่
สมมุติ x เป็น12
บวกดิ
83
บวก80
9 2
เ
162
162สมมติ
ผมไม่รู้นะ
ประมาณนั้นสมมติเราก็จะเจอ peak ที่162หนึ่ง peak แล้วก็เจอ peak ที่164อีกหนึ่ง peak อย่างเงี้ย เพราะมวลจะห่างกัน2ไอ้162เนี่ยมาจากโบรมีนที่เป็น79ส่วน164เนี่ยมาจากโบรมีนที่เป็น81อย่างเงี้ยก็ขึ้น2 peak เท่ากัน เพราะว่าเป็นผลมาจากไอโซโทปของโบรมีนแต่ถ้าสมมติไม่มีโบรมีนมีแค่คาร์บอนกับไฮโดรเจน เราก็จะเห็น peak เดียว ที่มวลปกติของมัน ถ้าอย่างคลอรีนเนี่ยคลอรีนปกติเราใช้มวล35ก็จะเป็นไอโซโทปหลักถูกไหมสมมติตีให้เป็น 100% ไอโซโทปของโบรมีนของคลอรีน35คือคลอรีน37มีอยู่ถึงประมาณ 30% 33% ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็น peak ของสารที่มีโบรมีนเป็นองค์ประกอบเนี่ย เส้นที่1มาจากคลอรีน35แต่ก็จะบวกมวลอื่นด้วยนะแล้วก็เส้นที่2สูงเป็น1ใน3ก็คือมาจากคลอรีน37อย่างเงี้ยมันก็
แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นไอโซโทปของคาร์บอนสิคาร์บอนก็อาจจะเป็นไอโซโทป
แต่ไอโซโทปของคาร์บอนน้อยมากไง 1% อาจจะเป็นแบบโอ้โห peak แบบติ่งแบบแทบไม่มีเป็น noise อะไรก็ได้
คาร์บอนไฮโดรเจนไอโซโทปไม่มีผล
ไม่มีผลเพราะว่ายิ่งไอโซโทปของไฮโดรเจนเนี่ย 0.0 ด้วยซ้ำคือแทบไม่มีผลเลยแทบมันน้อยมากอ่ะ ของคาร์บอน13คือ 1% คือถ้ามวลโมเลกุลแบบ ไม่ใช่โพลิเมอร์ไม่ได้แบบเป็นพันเป็น ล้านเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีผลอ่ะ ถ้ามวลเยอะๆก็จะมีผลถ้ามวลเป็นระดับของถ้าสารกลุ่มโพลิเมอร์อ่ะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเล็กๆอ่ะเป็นสารออร์แกนิกตัวเล็กๆก็จะไม่มีผลเท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์อะไร หมายถึงอะไรเปอร์เซ็นต์ของไอโซโทปเหรอ ไม่ความสูงของเส้นของ mass เนี่ยบอกว่ามีสารโครงสร้างเนี้ย เสถียรแค่ไหนตอนที่มันเข้าสู่ detector มีมากมีน้อยแค่ไหน ไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวดูตรงนั้นอีกทีหนึ่งเอาเป็นว่าตรงนี้เรากำลังพูดถึงไอโซโทปว่าบางทีอ่ะเวลาเราไปวิเคราะห์ mass เนี่ยเราคิดไปเรียบร้อยแล้วว่าสารของเราเนี่ยจะต้องเห็น peak ที่162แต่พอไปวิเคราะห์ mass จริงๆอ่ะทำไมมี peak 164ขึ้นมา แล้วมันคืออะไรก็พยายามหาเหตุผลว่าอีบวก2นั้นมาจากไหนไฮโดรเจนเกินมา2ตัวตรงไหนอะไรเงี้ยซึ่งจริงมันไม่ได้เกินแต่ว่ามันมาจากไอโซโทปของอะตอมบางอะตอมที่มันมีปริมาณมากก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวที่จะมีผลน่ะก็คือส่วนใหญ่เป็นฮาโลเจน คลอรีน โบรมีน แล้วก็ตัวอื่นจะไม่ค่อยมีผล ออกซิเจน 16 100% 17 น้อยมาก 0.4 เอง 18 0.2 ก็คือไม่มีผลเท่าไหร่ ไนโตรเจนก็คือระดับ 0 จุด ก็ส่วนใหญ่ก็จะคิดกับ M14 เป็นหลัก อันนี้หลักๆอะตอมหลักๆเนาะที่เจอในสารอินทรีย์นะคะ ทีนี้เพราะฉะนั้นก็เลยมาโฟกัสที่ mass ของสารกลุ่มที่เป็นคลอรีนกับโบรมีน คือสองสารที่เป็นพวกสมมติเราวิเคราะห์ alkyl halide อย่างเงี้ย IR บอกอะไรไม่ค่อยได้อยู่แล้ว เพราะว่า peak C Br หรือ CCl มันก็จะเป็นขึ้นแถวแถวหลักร้อย ซึ่งตรงนั้นก็จะโดน peak อื่นแบบเป็นinterfere ถูกป่ะงั้น ถ้าสารที่มีโบรมีนกับคลอรีนเนี่ย จะให้ character ใน mass เนี่ยค่อนข้างชัดเจนกว่าเทคนิคอื่นนะคะ สมมติ อันนี้จะเป็น pattern ของสารที่มีโบรมีนกับคลอรีน สมมติถ้ามีโบรมีน มันก็จะขึ้น mass ของมันเนี่ย กับ mass ที่เป็น M บวก2เนี่ย ในอัตราส่วนที่เป็น1ต่อ1 เพราะว่า เรามีโบเมื่อกี้ที่บอกไง ถ้ามีโบรมีน คือโบรมีนกับ M กับ M บวก2เนี่ย 79 81 เนี่ย มันห่างกัน2ใช่ไหม ไอโซโทปมันปริมาณเกือบเท่ากัน ก็ตีว่าเป็น1ต่อ1 ถ้าเป็นคลอรีนใช่ไหม เราจะเจอ M กับ M บวก2เนี่ย ประมาณ1ต่อ3 เราก็จะเห็น peak ไปเนี่ย1ต่อ3 อันนี้คือคลอรีน ไม่ใช่สิครูเขียนสลับกัน3ต่อ1 อันนี้สูง3 อันนี้สูง1 ประมาณเนี้ย คือความสูงตรงเนี้ยมาจากปริมาณไอโซโทปที่อยู่ในโครงสร้างเดียวกัน อันนี้คือกรณีที่มีคลอรีน1อะตอมนะคะ กับโบรมีน1อะตอม เดี๋ยวนะครูมีตัวอย่างหรือเปล่า เดี๋ยวหาตัวอย่างให้ดูแป๊บนึง ไม่ใช่ ตอนแรกว่าจะย้ายตัวอย่างขึ้นมาแล้วก็ลืม สมมติแต่เดี๋ยวกลับมาที่หน้านี้อีกทีนะ อันนี้ดูไปคร่าวๆก่อนก็ได้ มันอยู่ที่หน้า 79 สมมติวิเคราะห์สารตัวนี้ ถ้าเราบวกโมเลกุลบวกมวลโมเลกุลตามสูตรของมันเนี่ย คือ 165 จะเห็นว่า peak ที่ 165 เนี่ย ตรงนี้ มันจะขึ้นคู่กันแบบนี้เลย แต่ว่าขึ้นค่อนข้างเตี้ย เพราะว่า peak ที่ 165 ตรงเนี้ย หมายถึงทั้งโมเลกุลนี้มีอิเล็กตรอนหลุดออกไปหนึ่งตัวใช่ไหม แล้วก็อยู่ในรูปบวกแล้วก็จุดแบบนี้
ทำไม
ถูกป่ะ จะเอาจุดหรือบวกอยู่ข้างบนข้างล่างก็ได้นะ
มันมีแค่สองซีซั่น
คือเป็น cat เขาจะเรียกว่าเป็น cation
มันชื่อตอน
radical
ไม่รู้พอแต่กู
ก็คืออิเล็กตรอนเกิดจากการที่อิเล็กตรอนเสียอิเล็กตรอนไปหนึ่งตัว ตรงไหนก็ไม่รู้อิเล็กตรอนลงก็ตรงไหนก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นทั้งโมเลกุลเนี้ยก็เลย
มันมีแค่สองซีซั่นจริงๆมันมี15 ซีซั่นมันย้ายไปอีกแอปหนึ่งแล้ว Netflix มัน
ติดประจุบวก หนึ่งประจุ มวลของมันคือ 106 164 ถ้าบวกจากโบรมีน 79 แต่ถ้าบวกจากโบรมีน 81 จะได้ 166 ถูกไหมเพราะ
ว้าว เออมันของต่างประเทศก่อน ไอ้ไม่ไงไอ้หมดสัญญาแล้ว get ป่ะ มันก็ค่อยๆถูกถอดไปแล้วเดี๋ยวกูก็จะไปสมัครอีกแอปเพิ่มละ
n บวก2แล้วตรงเนี้ยมันก็คือ 166 มันก็จะขึ้น
เอานี้ดูดีกว่า
งงมาก
peak เป็น1ต่อ 1
ตลกปะ
อย่างเงี้ย1 ต่อ
ไม่ค่อย
1 เท่ากัน
เออ
แบบนี้
ก็ไม่ซีเรียสขนาดนั้น
ทีเนี้ย จาก peak ตรงนี้
แต่กูเคยดูใน TikTok สนุกดี
เห็นเป็น peak ตรงนี้
เขาตัดมาเป็นช่วง
แบบ
135
กูดูเขาดูชุดแล้วดูลิปซิงค์
จาก 164 เหลือ 135 เนี่ย มันหายไปเท่าไหร่ ลองลบสิ164 หายไปเท่า